สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ และวันนี้จะเป็นเรื่องราวของชายคนนี้ครับ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์ คนเหล็ก สองศูนย์สองเก้า เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่เกี่ยวกับชวาร์เซเนเกอร์ครับ เป็นเรื่องราวของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ เฉยๆครับ กองหลัง ฟูลแบ็ก เพลย์เมคเกอร์ นี่ต้องใช้คำนี้ก่อน ในยุคที่รุ่งเรืองของเขา ต้องบอกว่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ เนี่ยเป็นเด็กปั้นครับ เป็นเด็กถิ่นของทีมลิเวอร์พูลครับ ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของเมืองเลยทีเดียว ตอนที่ก้าวขึ้นมาใหม่เนี่ยเป็นดาวรุ่งพรสวรรค์สูงเลยทีเดียวครับ ขึ้นมาในตำแหน่งฟูลแบ็กครับ ใส่เบอร์ หกสิบหก ที่ข้างหลังเนี่ย เพราะว่าทางด้านของโค้ช คนที่ เอ่อเตรียมดันเขาเนี่ยขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ ไม่อยากให้นักเตะที่ดันขึ้นมาจากสโมสรเนี่ยได้เบอร์ที่แบบว่า เบอร์สองมันก็ดูการันตีตัวจริงไปหน่อย เลยใช้เบอร์ที่มันเยอะสักหน่อยครับ เพื่อไม่ให้นักเตะเหลิง แล้วเทรนต์ก็เป็นแบบนั้นจริงๆในยุคแรกที่พุ่งเข้ามาครับ จากดาวรุ่ง ยอดเยี่ยมของสโมสรนะ เป็นสองฟูลแบ็กสองข้างที่ได้รับชื่อว่าฟูลแบ็กเพลย์เมคเกอร์ครับ จากการเติมของเทรนต์จากการเติมของโรเบิร์ตสัน มีความเร็วทั้งคู่ครับ ขึ้นไปทางกาบขวาแล้วก็เปิดเข้ามาสำหรับเทรนต์ทางทางฝั่งโรเบิร์ตสันก็ขึ้นทางซ้ายแล้วก็เปิดเข้ามา แต่โรเบิร์ตสันเนี่ยแกเป็นคนที่ขึ้นแล้วลงสุดขึ้นสุดลงสุด แต่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ไม่ใช่แบบนั้นครับ ขึ้นสุดลงไม่ทันนะ ขึ้นไปแล้วก็เสียสมาธิไม่กลับมาเล่นเกมรับ เป็นจุดอ่อนที่ทำให้ทีมนั้นเสียประตูทางด้านกาบขวาบ่อยครั้ง จนทำให้แฟนบอลเริ่มหงุดหงิดแล้วครับ ปกติก็เป็นที่รักของทีมอยู่แล้วนะ เป็นที่รักของแฟนบอลอยู่แล้ว แต่พอผลงานมันเริ่มดำดิ่ง โอเค ต้นฤดูกาลเนี่ยมันมีนักเตะที่บาดเจ็บหลายคน จนทีมไม่สามารถจัดแผนได้ตามที่ต้องการ ทีมเริ่มหมดลุ้นไปเรื่อย ตกรอบแชมเปี้ยนลีก หมดลุ้นในพรีเมียร์ลีก ตกบอลถ้วยทั้งหมดครบ หมดสิ้นเลยครับ แตกต่างจากฤดูกาลก่อนที่ลุ้นทั้งสี่แชมป์ไปจนจบฤดูกาล แต่ปีนี้ไม่ใช่ครับ แต่คล็อปไม่เคยออกมาอ้างเลยครับว่ามันเป็นเพราะนักเตะบาดเจ็บ ช่างมันครับ เขาทดลองระบบการแข่งขันมากมายไปหมด ในช่วงเวลาที่นักเตะมันเดี๋ยวคนนี้มาคนนี้เจ็บคนนี้มาคนนี้เจ็บอีกแล้ว จาก สี่สามสาม ฤดูกาลก่อนเริ่มเล่น สี่สี่สอง บ้าง สี่สี่สอง แบบ diamond ก็ยังเคยเลยนะฮะ diamond ก็คือเล่นแบบมี playmaker หลังกล้องหน้าคู่ อะไรแบบนั้น เพราะต้องเปลี่ยนนักเตะไปเลยหานักเตะที่ลงตัวไม่ได้ โอเค จนเนี่ยผ่านฤดูกาลมาจนจะจบฤดูกาลอยู่แล้ว ทีมก็ยังหาจุดที่ลงตัวไม่ได้สิชนะ ถล่มทลายกับบอร์นมัธเอาชนะแมนยูได้ เจ็ดศูนย์ คือมันมีแมตช์แบบนี้ครับ แมตช์ที่ดีขึ้นมาแล้วก็หายไปเรื่อยๆก็มี คือมันหาจุดที่ลงตัวไม่ได้ จนกระทั่ง เขาเริ่มปรับปรุงครับ ลองใช้ในสิ่งที่หลายคนพูดอย่างนี้ว่า ลองเอาเทนต์หาคนมาแทนเทนต์ในทางด้านแบ็คขวาเลยสิ เขาไม่หาเขาแค่เปลี่ยนเทนต์ไปเล่นในบทบาทที่แตกต่าง บทบาทที่เรียกว่า full back inward หรือ full back ที่เข้ามาข้างด้านในให้หน่อย เขาบอกเองนะว่าเขา ขอบคุณเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่คิดแผนการนี้มา เป๊ป กวาร์ดิโอลาใช้แผนนี้ตั้งแต่ตอนที่คุมบาเยิร์นมิวนิกครับ ตอนนั้นใช้แบ็คขวาอย่างฟิลิปลามขึ้นมาเล่นเป็นกองกลางขยับเข้ามาเป็นฟูลแบ็กอินเวิร์ด อีกข้างหนึ่งถ้าวันไหนใช้ลามแบบนั้นอีกข้างหนึ่งก็เป็นดาบิดอาราบาครับแบ็คซ้ายนะแล้วก็หุบเข้ากลางมา นักเตะที่จะเล่นแบบนี้ได้ต้องมีทักษะสูงพอสมควร ไม่ใช่แค่วิ่งเติมขึ้นลงสุดขึ้นสุดลงสุดอย่างเดียว เพราะอย่างที่บอกเทนเนี่ยก็เป็นคนที่ขึ้นสุดแต่ลงไม่สุด นะครับเทนเนี่ยมีสิ่งที่คล้ายๆกับลามคล้ายๆกับอาราบานั่นก็คือว่ามีทักษะในการครองบอลมีทักษะในการจ่ายบอล พอเทนได้ไปเล่นในตำแหน่งเนี่ยครับก็คือเป็นฟูลแบ็กอินเวิร์ดก็คือขยับเข้ามาเป็นเล่นกองกลางคู่กับฟาบินโญ สิ่งที่ ทีมเคยเสียประโยชน์จากการที่เทนขึ้นสุดแล้วลงไม่ทันเนี่ยก็คือกลายเป็นช่องว่างให้เป็นบ่อน้ำมันให้กับทีมตรงข้ามตอนนี้ไม่ได้ขึ้นสุดแล้วเพราะว่าไปเล่นตำแหน่งกองกลางตัวรับฉะนั้นไม่ต้องขึ้นสูงไม่ต้องเติมสุดแต่ถามว่ามีบางจังหวะไหมที่ขึ้นก็มีครับมันแล้วแต่จังหวะของเกมเกมไหนที่จะขึ้นเขาก็ขึ้นจังหวะไหนไม่ต้องขึ้นก็ปักหลักอยู่เคียงข้างกับฟาบินโญแล้วความสำคัญคือเขาสามารถจ่ายบอลได้ มากองศากว่าเดิมจากที่อยู่ด้านขวาเปิดได้แต่เข้ากลาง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 กลายเป็นว่าจากตรงเนี้ยเขาเปิดได้จากซ้ายบ้างขวาบ้างกลางบ้าง เออเปิดได้จากทุกทิศทุกทางกลายเป็นว่ามีความอันตรายมากกว่าเดิมนะครับแล้วอีกข้อดีหนึ่งที่เป็นประโยชน์เสริมขึ้นมาคือฟาบินโญก็กลับมาเล่นเป็นตัวเองเพราะว่าไม่ใช่คนที่ต้องปกป้องแผงหลังแต่เพียงผู้เดียวอีกแล้วก่อนหน้านี้พอฟาบินโญหลุดทะลุมาฟานไดก็ฟอร์มตกนะก็ทำให้ทีมมันรวนไปหมดแต่พอเอาเทรนต์เนี่ยครับไปคู่กับฟาบินโญทำให้กลางแน่นๆปึกเลยเหมือนเหมือนฟาบินโญเนี่ยไม่พะวักพะวงแล้วเพราะมีเพื่อนมาช่วย ไอ้เทรนต์เนี่ยที่เคยเป็นบ่อก็คือก็มีเฮนโดถอยมาช่วยด้วยเช่นกัน โอ้ระบบนี้ลงตัวมากนะครับมันเริ่มต้นตั้งแต่จะบอกว่าเขาทดลองตั้งแต่มาไหนตั้งแต่แมตช์ที่แพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยครับวันนั้นแพ้ซิตี้ไปหนึ่งประตูต่อสี่แต่ลูกแรกครับการเปิดของเทรนต์เนี่ยเปิดจากตำแหน่งนี้เลยตำแหน่ง full back inward เนี่ยเปิดทะลุเข้าไปแล้วทะลุให้กับโชต้าหลุดเดียวเลยนะครับแต่โชต้านั้นบังและป้ายกลับมาให้ซาร่ายิงนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ ก่อนที่จะแพ้ไปเละเทะหนึ่งประตูต่อสี่ไม่เป็นไรแต่มันเห็นแสงสว่างแล้ว ต่อมาเสมอเชลซีอ่ะไม่มี ไม่มีความแตกต่าง เจอกับอาร์เซนอลครับเสมอ สองสอง เป็นคนจ่ายลูกให้เฟอร์บิโนยิงตีเสมออาร์เซนอลวันนั้นหลังจากวันนั้นแหละครับอาร์เซนอลก็เริ่มสะดุดจนเนี่ยจะจะหมดลุ้นแชมป์อยู่แล้ว สร้าง Impact พอสมควรเลยนะครับในขณะที่เขาก็เริ่มสร้าง Impact ให้กับทีมลิเวอร์พูลเช่นกัน วันนั้นทำให้ทีมกลับมาตีเสมออาร์เซนอลได้จากการจ่ายจากด้านข้างนะวันนั้นเล่นแบบ เป็นแบบเป็นฟูลแบ็กปกตินะเป็นฟูลแบ็กอินเวิร์ตในบางจังหวะจังอย่างที่บอกครับจังหวะที่ต้องบุกก็บุกขึ้นไปแล้วก็เปิดจากด้านข้างให้เฟอร์บิโนยิงตีเสมอ นัดต่อมาครับจุดเริ่มต้นของชัยชนะแบบต่อเนื่องยาวนานมาจนถึงวันนี้ทำให้ทีมมีลุ้นพื้นที่แชมป์ลีกคือวันที่บุกไปเอาชนะลีดหนึ่งประตูต่อหกเป็นคนจ่ายลูกแรกให้กับโคดี้กักโปวันนี้เล่นแบบแบ็กปกติจ่ายจากริมเส้นเข้าไปให้กักโปยิงประตูที่หนึ่งและประตูสุดท้ายครับจ่ายจากเส้นวงกลมกลางสนามขึ้นมาหน่อยหนึ่งเปิด เข้าไปให้กับดาวินนูเยสยิงประตูสุดท้ายชนะ หกหนึ่ง นัดชนะฟอเรสต์จ่ายประตูชัยครับโดยยิงฟรีคิกจากทางด้านขวาเข้าไปสามประตูต่อสอง ชนะเวสต์แฮมนัดที่เอาชนะเวสต์แฮมตอนนี้จ่ายจากตรงกลางให้กับกักโปยิงตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ทุกประตูมีความสำคัญหมดนัดที่เจอกับสเปอร์ครับเสมอไปแบบไอ้ขออภัยครับชนะไปอย่างดราม่าวันนั้นสี่ประตูต่อสามก็เป็นคนจ่ายลูกแรกเคอร์ติสโจนโดยการหยอดจากหน้ากรอบเขตโทษข้ามเข้าไปในเขตโทษแล้วเคอร์ติสโจนวิ่งมาแปตุ้มเดียว และนัดล่าสุดเพิ่งยิงฟรีคิกสุดสวยให้กับทีมนั้นเอาชนะเลสเตอร์ไปศูนย์ประตูต่อสามสำคัญขนาดว่าได้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกประจำเดือนล่าสุดเดือนเมษายนจากฟอร์มอันยอดเยี่ยมเนี่ยครับจากการจากการได้ตำแหน่งใหม่ หลายคนบอกว่าเฮ้ยไม่ได้จูดไม่เป็นไรเลยได้เทรนต์ในแบบนี้มาอ่าทีนี้คล็อปจะต้องเสริมตัวยังไงในฤดูกาลหน้าเพราะเขาก็เริ่มออกมาบอกแล้วนะครับว่าทิศทางของเทรนต์ในปีหน้าเนี่ยจะยังเล่นตรงนี้อยู่หรือเปล่ามันอยู่ที่การเสริมทีมในฤดูกาลที่จะถึงนี้ด้วย จะเสริมกองกลางมาหรือเสริมแบ็คขวามาต้องรอดูแล้วครับว่าทิศทางมันเริ่มเปลี่ยน มันเห็นบางอย่างในทีมเคอร์ติสโจนโอเด็กดาวรุ่งครับสเกลเตอร์ขออภัยสเกลเตอร์เนี่ยมันดราก้อนบอลสเกลเซอร์ครับที่ขึ้นมาสเกลเซอร์กับเทรนต์เนี่ยเป็นสองคนที่ยิงประตูได้ในนัดล่าสุดนี่ครับย้อนไปถึงปี สองพันเจ็ด นะซึ่งสเกลเซอร์สองคนสุดท้ายที่ยิงพร้อมกันนั่นคือล็อบบี้ฟาวเลอร์กับสตีเฟนเจอราร์ด โอ้โหทิศทางมาเต็มนะครับตอนนี้ลิเวอร์พูลก็ลุ้นเอาใจช่วยนะว่าจะแซงนิวคาสเซิลหรือแซงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้หรือเปล่าแต่ที่แน่ๆครับคนที่กลับมาเป็นสุดยอดนักเตะหลังจากที่ โดนว่ามาเยอะครับนั่นก็คือเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์คนนี้เองเพื่อนๆที่เห็นอย่างไรพูดคุยเข้ามานะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ